สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงครับเตยนะครับ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
นะกลับมาพบกับเราอีกเช่นเคยครับวันนี้ครับคุยข่าวบันเทิงฮะประจำวันอาทิตย์ที่ 12 นะครับมกราคมนะฮะก็เมื่อวานเป็นวันเด็กนะครับน้องเบลได้ไปไหนมาหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ค่ะ อืม เมื่อวานสรุปที่บอกเคยบอกพี่เต้ยว่า
จะไปขึ้นฮอกับพ่อ
จะไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์กับพ่อยังไงบ้างครับไม่ได้ไปเหรอฮะ
ไม่ได้ไปเขาบอกน้องอายุเกินไม่ให้ขึ้น
หน้าไม่ได้ใช่ไหม
โหพี่เต้ยแรงตรงเนี้ย
พูดเล่นถึงว่าหน้าเราโตแล้วไงสวย
เขาบอกว่าเดี๋ยวน้องพี่ว่าน้องน่าจะขึ้นมาหลายปีแล้วให้เด็กๆเขาขึ้นมั่งอะไรอย่างงี้
อ๋อนะก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เด็กๆหลายๆคนว่าโอ้โห
ค่ะ
ดูแล้วดีใจ
ใช่แล้ว
กันมากๆเลยนะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยอย่างที่เจ๊เคยบอกอยู่แล้วบอกว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะเที่ยวหรือจะเล่นขนาดไหนแต่ว่าเรื่องเรียนห้ามทิ้งเด็ดขาดนะฮะก็ต้องตั้งใจเรียนและกันก็
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้อง
ค่อยๆเรียนกันไปคือเด็กๆบางคนพ่อแม่อาจจะกดดันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ค่ะ ต้องไปเรียนพิเศษนู่นนี่นั่นนะ คือเรียนแบบวิชาไม่พอเรียนดนตรีเรียนโอ้
ใช่ครับ ประมาณนั้นแต่เราก็เข้าใจนะพ่อแม่ก็อยากให้เรามีอนาคตที่ดีอยากให้เราแบบว่ามีความรู้ติดตัวไปนะฮะก็อย่างที่บอกไปก็ตั้งใจเรียนละกันนะครับแต่ว่าวันนี้ฮะรายการเราครับคุยข่าวบันเทิงยังมีนะฮะดารามาอัปเดตข่าวกันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวของคุณเจมส์จิรายุนะครับคุณเต้ยจรินพรคุณกระต่ายแม็กซิมนะฮะวันนี้เรียกได้ว่ามาจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับมากันที่งานแรกกันก่อนครับเป็นงานเปิดตัวครับของสหมงคลฟิล์มครับอินเตอร์เนชั่นแนลครับเปิดตัวภาพยนตร์รักอันดับที่8นะของคุณอุ๋ยนนทรีนิมิตบุตรนะครับสำหรับนี้เลยไทม์ไลน์ครับจดหมายความทรงจำอย่างที่เรารู้อยู่แล้วฮะนำแสดงโดยคุณเจมส์จิรายุคุณเต้ยจรินพรคุณป๊อกปิยะธิดานะครับคุณปีเตอร์นพชัยนะฮะเข้าโรงภาพยนตร์เนี่ยต้อนรับวันวาเลนไทน์เลย
ย ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
13 กุมภาพันธ์รับรองเลยว่าใครที่มีคนรักอยู่นะฮะ
ค่ะ ใช่
รีบๆพาไปดูเลยนะครับเดี๋ยวก็บอกว่าซึ้งมากๆอย่างแน่นอน
หนูว่ามีร้องไห้กันในโรงมั่งนะ
คือตอนนี้เขาเพิ่งได้ปล่อย teaser ออกมาดูหลายคนว่าเฮ้ยมันเศร้ามากแต่เจมส์จีบอกว่าจริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้
ค่ะ คือหลายๆคนแบบด
อืมู
ภาพยนตร์เรื่องนี้มันคล้ายๆกับไอเนี่ย
ครับ
The Letter จดหมายรัก
ก็ค่ะถูกต้องอ่ะประมาณคล้ายๆประมาณนั้นนะครับอ่ะแต่ว่าเจอเจมส์จิทั้งทีฮะเลยต้องอัปเดตกันนิดนึงครับเกี่ยวกับข่าวครับล่าสุดครับมีเว็บไซต์หนึ่งเขียนข่าวประมาณว่ามีคลิปหลุดนะฮะพระเอกจอจานหน้าคล้ายๆคุณเจมส์จิเนี่ยกำลังนัวสาวอยู่
ค่ะ ค่ะ
ดูที่ว่าเจมส์จิเนี่ยจะว่าอย่างไรนะครับรวมไปถึงกลัวหรือเปล่านะครับถ้ามีคนปล่อยคลิปนี้มาจริงๆเจมส์จิจะทำอย่างไรนะฮะรวมไปถึงมีข่าวว่าหมอดูทักว่านะฮะช่วงนี้เนี่ยจะมีข่าวเช้า
ค่ะ
รวมไปถึงจะมีการเปลี่ยนผู้จัดการด้วย ดูซิว่าเจมส์จิจะว่ายังไงไปติดตามกันครับ
ก็จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ซุปตาเทวดาอะไรหรอกครับว่าก็อาจจะเป็นความเข้าใจผิดกันหรือว่าอาจจะเป็นอะไรที่ การอาจจะมีการพูดกันแบบคลาดเคลื่อนกันไปบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าทุกคนยินดีให้ผมเป็นซุปตาเทวดาผมขอเป็นเทวดาแบบว่าตัวน้อยๆแล้วกันนะครับ ก็ผมก็ดีใจครับที่ทุกคนมาทำนายแล้วก็เรียกว่าเป็นการเตือนดีกว่าครับที่ผมยินดีรับไว้แล้วก็ผมก็จะได้ระวังตัวในส่วนไหนถูกอย่างที่เขาทำนายไว้อะไรเงี้ยครับเราจะได้ระวังตัวได้ ก็ไม่คงไม่มีแน่นอนครับ
มีดวงจะได้เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีถ้ามีดวงเปลี่ยนก็คงไม่ได้เปลี่ยนแน่นอนครับก็อยู่กับพี่ปิ๊กนั่นแหละครับตลอดไปไม่ยังไม่ได้ยินข่าวเลยครับข่าวแต่ว่าคงไม่มีแน่นอนครับไม่มีแน่นอน
ส่วนตัวไม่เคยใช่ไหมคะ
ไม่เคยไม่เคยครับกลัวไม่กลัวเพราะว่าเราไม่เคยแน่นอนอยู่แล้วครับใช่เรื่องนี้ครับก็จริงๆแล้วผมก็อยากให้ทุกคนนะครับ รับข่าวสารหรือว่าอะไรก็ใช้วิจารณญาณด้วย วิเคราะห์อะไรด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะบางทีอาจจะมีการพูดแบบว่าอาจจะมีการคลาดเคลื่อนไปเข้าใจผิดกันได้บ้างอะไรเงี้ยครับก็ใจเย็นๆอ่านข่าวกันที่ตัวอักษรครับ
นะฮะก็เคลียร์กันเลยนะสำหรับเรื่องของพวกคลิปนะฮะพระเอกจอจานนูเนียกับสาวเขาบอกจริงๆแล้วปฏิเสธแน่นอนเลยครับบอกว่าไม่มีแน่นอนครับแล้วก็สำคัญคือไม่กลัวด้วยว่าคลิปจะหลุดออกมาเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นอย่างแน่นอนนะฮะรวมไปถึงข่าวที่บอกว่าจะมีหมอดูทักว่าจะมีข่าวเฉา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เจมส์จิบอกว่าจริงๆแล้วยินดีครับสำหรับที่มีคนทำนายให้ก็ถือว่าเป็นการเตือนดีกว่า
อืม
บอกว่าเป็นการเตือนกันจะได้ระมัดระวังตัวเองกันด้วยนะครับรวมไปถึงข่าวที่บอกว่าจะมีดวงเปลี่ยนผู้จัดการ
ค่ะ อ้าว
จากพี่ปิ๊กเนี่ยไปเป็นคนอื่นเนี่ยเจมส์จิบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีแน่นอนครับนะฮะผมจะอยู่กับพี่ปิ๊กตลอดไปครับ
ค่ะ อืม โอ้โหพี่ปิ๊กฟังแล้วคงชื่นใจเนาะ
นะฮะได้ ชื่อ สบายลอยไปเลยนะฮะ
<laughs> ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาทางด้านนางเอกของเรื่องนี้ค่ะสาวเต้ยจรินพรนั่นเองอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ล่าสุดเนี่ยมีหมอดูทักค่ะว่าคู่ของอเล็กซ์กับสาวเต้ยเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลิกกันสูงเพราะว่าเกิดจากความขี้งอนของสาวเต้ยอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงไหมคะแล้วก็รวมไปถึงหมอดูทักแบบนี้เนี่ยมีกังวลเรื่องอะไรไหมแล้วก็เห็นว่าเพิ่งจะผ่านวันเกิดของหนุ่มอเล็กซ์มามีของขวัญอะไรเซอร์ไพรส์หนุ่มอเล็กซ์บ้างเดี๋ยวเราไปฟังค่ะ
ครับ นั่น
มีทำของให้เล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์เล็กน้อยทำเองค่ะทำเองก็เป็น แปลกดีเหมือนกันค่ะ ปกติก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างงี้เท่าไหร่ มันก็มีเวลาว่างๆนิดนึงด้วยก็เลยลองคิดอะไรเล่นๆเราก็ทำดู ลองถามเขาดูค่ะก็ดีใจนะคะ ก็ดีใจมากเลยค่ะก็ไม่รู้ค่ะจริงๆเราก็ คุยกันไปเรื่อยๆเนาะมันก็ต้องมีเรื่องนิดๆหน่อยๆให้แบบปรับความเข้าใจกันอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ เป็นเรื่องธรรมดามากก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ด้วยมาจากเหตุผลอะไรประมาณนี้มากกว่าไม่ได้แบบว่า ไม่มีเหตุผลแล้วอยู่ดีๆมางอนอะไรอย่างเงี้ย
มีกังวลไหมคะหมอดูทักขนาดนี้
ไม่ค่ะ ก็เรื่อยๆบางที อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่เรื่องไม่ดีก็ได้ค่ะ ไม่นะคะ ก็เรื่อยๆเลยค่ะ ไม่ได้ส่วนใหญ่ก็เอาตัวเองกับเอาเขามากกว่าค่ะหมายถึงว่าแบบ เราขึ้นอยู่กับตัวเราเองดีกว่าค่ะ ถ้าเราไปขึ้นอยู่กับอย่างอื่นมากเดี๋ยวจะไม่มีความสุขเอา
ค่ะก็อย่างที่สาวเต้ยเธอบอกคือจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยคุยกันศึกษาดูใจกันมันต้องมีบ้างเรื่องงอนนิดงอนหน่อยอะไรอย่างงี้สาวเต้ยก็บอกว่าเรื่องขี้งอนของเขาเนี่ยก็มีบ้างนะพี่เต้ยแต่ว่าเรื่องที่งอนทุกเรื่องเนี่ยมันเกิดจากเหตุผลหมดไม่ใช่อยู่ดีๆก็งอน
ครับ ครับ คือมันมีเหตุมันมีผล
ถูกต้อง
ที่ทำให้ต้องงอน
ใช่แล้วแต่ว่าก็ค่อยๆปรับตัวเข้าหากันไปนั่นเองค่ะถามว่ากดกังวลไหมที่แบบเฮ้ยหมอดูทักขนาดนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้กังวลนะเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะคะวันเกิดอเล็กซ์ที่ผ่านมาเนี่ยมีของขวัญอะไรให้หนุ่มอเล็กบ้างเขาบอกว่าเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โหคู่นี้ดูแล้วแบบว่าเป็นคู่ที่หวานเหมือนกันนะ
ใช่
เรียกได้ว่าหวานไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว
หนูว่าเขาบอกกันนะน่ารักดี
ดูน่ารักกันดีก็อ่ะลุ้นติดตามกันต่อไปรอให้มีผลงานละครด้วยกันสักเรื่องหนึ่งก็น่าจะดีขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะฮะมาปิดท้ายกันสำหรับนี่เลยศูนย์หนังสือจุฬาครับจับมือครับทรัพย์สินจุฬานะฮะจัดกิจกรรมครับส่งความสุขให้วันเด็กฮะใจกลางสยามสแควร์กับกิจกรรมนี้เลยมอบของขวัญแทนใจให้น้องในวันเด็กปี 3 นะฮะซึ่งงานในวันนั้นครับก็ได้ดาราศิลปินมาร่วมงานเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นจากช่อง
ค่ะ
3 ช่อง 7 นะครับโพลีพลัสนะครับรวมไปถึง
โอ้โห
Workpoint ก็ไปนะฮะ
ค่ะ
Exact ก็ไปแต่ว่าคนที่เป็นประเด็นเลยคนนี้ดีกว่ามาจากแม็กซิม
ใครเอ่ย
คุณกระต่ายแม็กซิมโอ้โหสาวสวยเซ็กซี่คนนี้ฮะเจอตัวทันทีเลยต้องอัปเดตนิดนึงครับมีข่าวว่าสาวกระต่ายเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไปเปิดห้องอยู่กับคุณวีรภาพ ที่สุราษฎร์ธานี
ค่ะ
เรื่องนี้จริงหรือเปล่านะครับรวมถึงความสัมพันธ์กับคุณวีรภาพเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็อัปเดตด้วยว่าณจุดตอนนี้หนุ่มๆมีเข้ามาจีบบ้างไหมไปติดตามครับ
ค่ะ
มีข่าวบอกว่ากระต่ายไปสุราษฎร์พี่วี คือข่าวแบบนี้จะทำให้ผู้หญิงแบบเสียหายนะคะ ยังไงก็กระต่ายเขาบอกว่ากระต่ายไม่ได้ไปสุราษฎร์มากับพี่วี แต่ว่ากระต่ายเนี่ยได้มีโอกาสปีใหม่เนี่ยได้มีโอกาสกลับไปที่บ้านไป ต่างจังหวัดไปที่ชุมพรค่ะ ไปกับครอบครัวค่ะ ซึ่ง ไม่ได้ไปกับพี่วีแต่อาจจะแบบใกล้กันเนาะแบบพี่วีเขาบังเอิญแบบพี่วีเข้าไปสุราษฎร์พอดีแล้วซึ่งกระต่ายก็ไปลงเครื่องบินที่สนามบินสุราษฎร์แล้วก็บ้านกระต่ายอยู่ชุมพรนะคะ เพราะว่าที่ชุมพรเขาสนามบินยังไม่เปิด ยังแบบ คือที่บ้านเขาสะดวกไปลงที่สุราษฎร์มากกว่าก็เลยไปลงที่สุราษฎร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ไปพร้อมกับพี่วี แล้วก็เพิ่งจะรู้นะคะว่าพี่วีเขาไปสุราษฎร์มา ระดับไหน ก็คือเรียนด้วยกันก็คือเจอกันบ่อยๆ ก็สนิทกันในระดับเป็นพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเวลาเราเรียนด้วยกันอ่ะมันก็เป็นปกติที่คนแบบจะสนิทกันมากยิ่งขึ้นสำหรับในความคิดของกระต่ายกระต่ายไม่ได้มองว่าพี่วีเป็นคาสโนวาตัวพ่อหรือว่าเขาจะมาจีบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าพี่วีเขาวางตัวกระต่ายวางตัวไม่เหมือนกันวางตัวเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาอีกอย่างเขาไม่เคยจีบกระต่าย ซึ่งกระต่ายก็ไม่ได้มองเขาเป็นคาสโนวาความสัมพันธ์ของกระต่ายกับพี่วีก็คือเป็นพี่น้องเรียนด้วยกันแค่นั้นค่ะ ก็ช่วงนี้คนก็คิดว่ากระต่ายเขามีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่จีบกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วยังโสดนะ <laughs> คือจริงๆแล้วสเปคกระต่ายก็คือชอบคนที่ดูดีค่ะ แต่ว่า ที่สุดแล้วก็ต้องเลือกคนที่นิสัยดีแล้วก็คุยกันรู้เรื่อง
นะฮะเขาบอกว่าเรื่องข่าวที่บอกว่าเปิดนะฮะเปิดห้องอยู่กับคุณวีรภาพที่สุราษฎร์ธานีเนี่ยเขาบอก
ค่ะ
จริง ๆ แล้วเนี่ยนะฮะก็ไม่ใช่เรื่องจริงเลยเพราะจริง
อืม
ๆ ยอมรับว่าเหมือนว่ามีโอกาสได้กลับบ้านนะฮะก็คือที่ชุมพร แต่ว่าพอไปลงสนามบินเนี่ยชุมพรสนามบินยังไม่เสร็จ
ค่ะ
เขาก็เลยไปลงที่สุราษฎร์ธานีแต่ว่ายืนยันเลยว่าไม่ได้เจอกับคุณวีรภาพ
อืม
แล้วก็ไม่ได้เปิดห้องนอนกับคุณวีรภาพ
อ๋อ
แต่ว่ารู้จักเนี่ยสนิทกันเพราะว่าเรียนที่เดียวกัน
ค่ะ
ก็มีโอกาสได้พูดคุยแต่ว่าลึกซึ้งเนี่ยไม่มีอย่างแน่นอนนะครับรวมไปถึงที่บอกว่าณตอนนี้เนี่ยมีหนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบบ้างไหมเขาบอกจริง
อ๋อ ค่ะ
ๆ แล้วเนี่ยคนคิดว่ากระต่ายเนี่ยมีแฟนแล้วนะฮะแต่จริงๆหนูโสดค่ะนะฮะอ่ะใครที่ชอบกระต่ายแม็กซิมก็จีบได้เลยฮะตอนนี้เขาโสดแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกสักครู่นึงครับ
ใช่แล้ว ค่ะ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อยถูกต้องที่สุด
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ เติบโตบนความเข้มแข็งและแข็งแรง โดยมีฐานสมาชิก เครือข่ายขายตรง และประกันนับรวมไม่ต่ำกว่า 12 ล้านคน จากการเติบโตอย่างรวดเร็วของธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์ หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ โดยบริษัท Making Media จำกัด ได้แตกลายสู่ธุรกิจโทรทัศน์ดาวเทียมในชื่อ INTV